พาพี่น้องขี่จักรยานยามมื้อเช้าอยู่เชียงคานค่ะ ไอ้วี่ <laughs> เบิ่งทางแน่ล่ะ
บ่อยากเบรกเลยเพราะว่ามัน
อุ้ยหนาว ปั่นเร็วบ่ได้มันหนาว
เบรกมันดังแหม
<laughs> เฮาคือบ่เอา เฮาคือบ่เอาแบบอันนี้ คือจั่งเบรกมันติดนี่แล้วรถแน่หนาว
ไม่เราต้องใช้กำลังด้วย
มันปั่นบ่ไป
เธอไม่ได้ปั่นจักรยานมากี่ปีแล้ว
โอ๊ย ตั้งแต่โตเป็นสาวฉันก็ไม่รู้จักคำว่าปั่นจักรยานอีกเลย อีเหลิมคือบ่ท่าสู ฉันปั่นบ่ไป พี่น้องปั่นจักรยานยามมื้อเช้า อากาศหนาว เราจะไปกินก๋วยจั๊บกันนะคะ สิไปกินก๋วยจั๊บยามมื้อเช้า ว้าย หนาวจังเลย รอฉันด้วย ถึงแล้ว
คนเยอะจังเลย
ทำไมไม่เผื่อเพื่อน ขอโทษค่ะ นี่ไข่กระทะ มีจอดด้วย เฮ้ย
โอ้ย
ร้านแม่งามอิ่มอร่อย ไข่กระทะที่พัก เราก็จะมากิน
ไปใช้ต่อนี่
ไปปั่นจักรยานเพื่อที่จะย่อย
บ่ย่อยแล้วมันสิหัก
ไปปั่นจักรยานริมโขงกัน
ย่านแต่มันหักออกกันเนาะ <laughs> ขาบ่ถึง
เฮ
กุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกู
ล
ค่อยหน่อยสองตัวนี่คือปั่นจักรยานโอ้กวาง
กวางกวาง
โอ้ ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ตัวนี้
แต่พอได้นอนเนาะ เนี่ยมันนอนมันก็เสียหน่อยนั่นลงเนาะ
พาพี่น้องไปริมโขงครับผมมื้อนี้
ตาตรงมันเมือง
ปั่นจักรยานเล่นริมโขงนะฮะ พี่น้องฮะ
แค่ไม่ได้ปั่น
บ่ต้องปั่นให้มันลงหม้อนี่
ข้างล่างมันปั่นได้ไหม
ฮะ มาแล้วพี่น้อง สองสหาย โอ้เออเออเออ
หนาว
อุ้ย
อะไร ขอโทษครับ
เธอมองแต่หมาเธอไม่ดูฝั่งนั้นนะ ฝั่งนั้นเลิศมากเลยนะ ฝั่งตรงข้ามกับหมา
ฉันก็มองอยู่
ภูเขาเขาลอนเคเลนอยู่ ผู้ดีผู้ดี อยากกลับไปอีกครั้ง
อะไรบ่นเรื่องอะไรอยู่
ล็อกทั้งสองแขนเจ็บมากเลยทั้งทั้งวันนั้นล็อก
แทบไม่ต้องปั่นเลยนะ
ไม่ต้องปั่นในลงทางนี่
แค่แต่กำเบรกไว้
โอ้หมอกเยอะมากเลยฝั่งนู้นน่ะ
หมอกมรณะนะบอก
จักมันเว้นมันกำอีหยัง อย่ากรีดสิ เธอกรีดทำไม บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเอ้ย เนี่ยบ้านบ้านไม้เก่า อันนี้อันนี้เก่าจริงเก่าโบราณแบบโบราณจริงๆเลย ว่าบ่บ่มีการดัดแปลงหยังเลย
เนี่ย เออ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 
เออเออ
จอดตรงนี้ได้หรือ
ได้
ตั้งไว้
วงการปั่นคนละฝั่ง
อืม
เดี๋ยวดี
ปั่นไปนานๆก็รู้สึกเจ็บกระโมม
อะไรนะ
เจ็บกระโมม
อะไรคือกระโมม
ๆอะไรคือกระโมม
กระโมมหำ
กระโมมคือกระหม่อมนี่เหรอ
<laughs> เป็นยังไง
กระโมมคืออยู่ใกล้ไข่
เป็นยังไง
หนาว ไม่ไป ไปไปถ่ายเอาวิวบรรยากาศนะคะ
อันนั้น อันนั้นที่นำแบบ
ไปไปดู
ใช่พี่มา เมื่อกี้มันขี่ลงมาได้เลยนี่
อ๋อปวดขา
มันปั่นลงมาได้นะ
เก็บแห้งมันมาเก็บแห้งมาเฮ็ดงานมันมา หนักกว่าเก่าอีก
ชาดา ฉันชอบแดดยามนี้มากเลยเพราะว่า
อืม
<laughs> ทำให้ฉันอบอุ่นเพราะตอนนี้ฉันหนาวฉันจัง อาร์ตอันนี้คือดีแท้นี่
เนี่ย
ที่ภาคนี้
นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับผมเชียงคาน ติดแม่น้ำโขง
หนาวแท้